ท่ามกลางมวลอากาศที่หนาวเย็นในช่วงปลายปี บริเวณแนวตะเข็บชายแดนไทยและกัมพูชา ความเงียบสงัดของป่าเขาถูกทำลายลง ด้วยเสียงกัมปนาทที่ดังกึกก้องไปทั่วทั้งขุนเขาพนมดงรัก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณช่องอานม้า ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์ และยุทธศาสตร์ทางทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน หากเรามองลึกลงไปในแผนที่ทางทหาร ช่องอานม้าเปรียบเสมือนประตูชัย และชัยภูมิที่สำคัญยิ่ง ใครก็ตามที่สามารถยึดครองพื้นที่สูงแห่งนี้ได้ ย่อมกุมความได้เปรียบในการตรวจการ และการวางกำลังในทางยุทธวิธี พื้นที่นี้จึงไม่ใช่แค่เพียงผืนดินที่ทับซ้อน แต่คือหัวใจของการควบคุมเส้นทางลำเลียง และจุดยุทธศาสตร์ ที่ส่งผลต่อความมั่นคงของทั้งสองประเทศอย่างมีนัยสำคัญ ในมิติทางภูมิรัฐศาสตร์ ความตึงเครียดที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน ถูกจุดชนวนขึ้น เมื่อมีการรุกล้ำแนวเขตแดน และการเสริมกำลังทหารอย่างผิดสังเกตจากฝั่งตรงข้าม ทำให้นักวิเคราะห์ทางทหารมองว่า นี่ไม่ใช่เพียงแค่การปะทะย่อยๆ แต่คือการทดสอบขีดความสามารถในการป้องกันประเทศของกองทัพไทย ในสภาวะวิกฤต สถานการณ์เริ่มทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อมีการใช้อาวุธหนัก เปิดฉากโจมตีเข้ามายังฐานปฏิบัติการของไทย อย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย เสียงระเบิดที่ดังสนั่นหวั่นไหว เป็นสัญญาณเตือนว่า นรกบนดินได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว การตัดสินใจของฝ่ายอำนาจบัญชาการต้องเฉียบคมและรวดเร็ว เพราะทุกวินาทีที่ผ่านไป หมายถึงชีวิตของเหล่าวีรบุรุษชายแดน และอธิปไตยของชาติ ในเชิงเศรษฐกิจและการค้าชายแดน การสู้รบครั้งนี้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง มูลค่าการค้าระหว่างประเทศที่เคยรุ่งเรือง ต้องหยุดชะงักลงทันที ความเชื่อมั่นของนักลงทุนในระดับภูมิภาค สั่นคลอนจากการเผชิญหน้าด้วยอาวุธ ทหารผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงวิเคราะห์ว่า เหตุการณ์ที่ช่องอานม้า สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของสมดุลอำนาจ ที่แต่ละฝ่ายพยายามแสวงหาความได้เปรียบ เพื่อใช้เป็นข้อต่อรองในเวทีการเมืองระดับสากล ทหารไทยภายใต้การนำของกองทัพภาคที่สองได้รับคำสั่งเด็ดขาด ให้พิทักษ์รักษาผืนแผ่นดินไทยไว้ด้วยชีวิต การใช้แผนยุทธการยุทธบดินทร์ถูกนำมาบังคับใช้อย่างเต็มรูปแบบ ไม่ใช่เพียงเพื่อการป้องกัน แต่คือการตอบโต้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อยุติภัยคุกคามให้สิ้นซาก การสื่อสารในสนามรบเต็มไปด้วยความตึงเครียด รหัสวิทยุถูกส่งต่อไปยังหน่วยปืนใหญ่ที่ตั้งฐานอยู่แนวหลัง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการยิงสนับสนุนที่แม่นยำและรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ การปะทะครั้งนี้ทุกสายตาของเหล่านักยุทธศาสตร์ ต่างจับจ้องมาที่พิกัดช่องอานม้า ซึ่งกำลังจะกลายเป็นสมรภูมิที่บันทึกความเกรียงไกรของกองทัพไทยไว้อย่างถาวร ทันทีที่สัญญาณจากหน่วยตรวจการหน้าถูกส่งผ่านระบบสื่อสารดิจิทัล เสียงสั่งการยิงที่เฉียบขาดก็ดังขึ้น พร้อมกับการทำงานของปืนใหญ่หนักของกองทัพไทยที่ตั้งฐานอยู่เบื้องหลังแนวรบ การยิงตอบโต้อย่างรุนแรงและแม่นยำนี้ ไม่ใช่เพียงการยิงสุ่มสี่สุ่มห้า แต่เป็นการใช้ระบบเรดาร์หาที่ตั้งปืนใหญ่ที่ทันสมัยที่สุด ในการคำนวณพิกัด ย้อนกลับไปยังจุดกำเนิดเสียงของฝ่ายตรงข้าม กระสุนปืนใหญ่นับสิบสิบนัด ถูกส่งออกไปในเวลาไล่เลี่ยกัน พุ่งทะยานข้ามขอบฟ้า ก่อนจะตกลงสู่เป้าหมาย ด้วยอำนาจการทำลายล้างที่มหาศาล เสียงระเบิดที่ดังกึกก้องติดต่อกันทำให้พื้นที่บริเวณฐานที่มั่นของทหารกัมพูชา กลายเป็นทะเลเพลิงในชั่วพริบตา นักวิเคราะห์ทางทหารระบุว่า นี่คือการแสดงแสนยานุภาพ ด้านอาวุธวิถีโค้งที่เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อขวัญและกำลังใจของทหารฝั่งตรงข้าม ที่กำลังรุกคืบเข้ามา ความรุนแรงของสถานการณ์ทวีความเข้มข้นขึ้น เมื่อกองทัพอากาศไทยตัดสินใจส่งเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ขึ้นบินเพื่อลาดตระเวน และทำลายเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ที่ปืนใหญ่เข้าไม่ถึง เสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตเหนือท้องฟ้าชายแดน เป็นเหมือนเสียงมัจจุราช ที่คอยพิพากษาชะตากรรมของศัตรู มีรายงานว่ามีการทิ้งระเบิดนำวิถีจำนวน แปด ลูก ลงสู่จุดรวมพล และคลังกระสุนของฝ่ายตรงข้าม ส่งผลให้เกิดการระเบิดต่อเนื่องที่รุนแรง จนสามารถมองเห็นเปลวเพลิงได้จากระยะไกลหลายสิบกิโลเมตร สภาพในสนามรบเวลานั้น ถูกนิยามว่าเป็นนรกบนดินอย่างแท้จริง แนวรับของทหารกัมพูชาที่เคยพยายามต้านทาน เริ่มแตกสลายจากการโจมตีที่สอดประสานกัน ทั้งทางบกและทางอากาศ การวางแผนที่รัดกุมของกองทัพไทยทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถตั้งตัวได้ทัน และต้องเผชิญกับการสูญเสียอย่างหนักในเวลาอันสั้น ในขณะที่กระสุนปืนใหญ่ยังคงพุ่งเข้าหาเป้าหมายอย่างไม่หยุดหย่อน สภาพภูมิประเทศรอบช่องอานาม้าก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ต้นไม้ใหญ่ที่เคยปกคลุมพื้นที่ ถูกแรงระเบิดฉีกกระชาก จนเหลือเพียงซากปรักหักพัง ดินปืนและควันไฟหนาทึบ ปกคลุมไปทั่วบริเวณ จนบดบังทัศนวิสัย ทหารกัมพูชาจำนวนมากที่พยายามล่าถอย กลับต้องติดอยู่ท่ามกลางวงล้อมของอำนาจ การยิงที่หนาแน่น ศพของทหารผู้รุกรานเริ่มเกลื่อนกลาดตามแนวรบ เป็นภาพที่สะท้อนถึงความโหดร้ายของสงครามที่เกิดขึ้น จากการตัดสินใจที่ผิดพลาดของผู้นำกลุ่มหนึ่ง ข้อมูลจากแหล่งข่าวความมั่นคงระบุว่า การตอบโต้ครั้งนี้ เป็นการทำลายขีดความสามารถในการสู้รบของกองพลฝ่ายตรงข้าม ไปมากกว่าร้อยละหกสิบ ซึ่งถือเป็นความพ่ายแพ้ทางยุทธวิธี ที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ความขัดแย้งชายแดน การสูญเสียในระดับนี้ไม่ได้ส่งผลเพียงแค่ในสนามรบเท่านั้น แต่ยังลามไปถึงเสถียรภาพทางการเมืองภายในของกัมพูชาเอง ความตื่นตระหนกเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วเมืองชายแดน ประชาชนในฝั่งตรงข้าม เริ่มอพยพหนีตายจากเสียงปืนที่ดังไม่หยุด ในขณะที่ฝั่งไทย การบริหารจัดการพื้นที่ส่วนหลัง และการป้องกันพลเรือนเป็นไปอย่างมีระบบระเบียบ การใช้มาตรการทางทหารที่รุนแรงและเด็ดขาดของไทยในครั้งนี้ ส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังประชาคมโลก และประเทศเพื่อนบ้านว่า อธิปไตยของไทย ไม่ใช่สิ่งที่ใครจะมาละเมิดได้ โดยไม่ต้องชดใช้ด้วยราคาที่แสนแพง พลังแห่งปืนใหญ่และอาวุธสมัยใหม่ที่ไทยครอบครอง ได้ถูกนำมาใช้อย่างเต็มศักยภาพ เพื่อเป้าหมายเดียวคือ การขับไล่ผู้รุกราน และยึดคืนความสงบสุขให้กลับคืนสู่ช่องอานม้าอีกครั้ง อย่างเบ็ดเสร็จและเด็ดขาด เมื่อสิ้นเสียงคำรามของปืนใหญ่ และแรงระเบิดจากฟากฟ้าที่ถล่มลงมาอย่างบ้าคลั่ง ภาคพื้นดินที่เคยเขียวขจี ก็แปลสภาพเป็นสีดำหม่น จากรอยไหม้และเศษซากจากการทำลายล้าง ทหารพรานและทหารราบจากกองกำลังบูรพาที่ซุ่มรอจังหวะอยู่ตามแนวป่า ได้รับสัญญาณรุกรบครั้งสุดท้าย เพื่อเข้าเคลียร์พื้นที่และยึดครองช่องอานม้าอย่างเบ็ดเสร็จ การเคลื่อนพลเป็นไปอย่างรัดกุม ภายใต้การสนับสนุนของรถถังเบา ที่เคลื่อนตัวผ่านเส้นทางที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อจากลูกปืนใหญ่ ในสายตาของนักยุทธศาสตร์ การเข้ายึดพื้นที่สูงในเวลานี้ คือหัวใจสำคัญของการปิดเกมสงครามสั่งสอนครั้งนี้ เพราะหากกองทัพไทยสามารถควบคุมยอดเนิน และช่องทางผ่านนี้ได้ทั้งหมด ฝ่ายตรงข้ามจะไม่เหลือพื้นที่ในการตั้งฐานปืนใหญ่ หรือซุ่มยิงอีกต่อไป ภาพที่ปรากฏต่อสายตาของเหล่านักรบไทย ที่บุกเข้าไปถึงใจกลางที่ตั้งของทหารกัมพูชา คือความย่อยยับที่ยากจะบรรยาย
บังเกอร์คอนกรีตที่เคยคิดว่าแข็งแกร่ง กลับแตกละเอียดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยจากการกระแทกของกระสุนนำวิถี อุปกรณ์สื่อสารและเสบียงอาหาร กระจัดกระจายเกลื่อนพื้นที่ ผสมปนเปไปกับร่างของทหารฝ่ายตรงข้าม ที่ไม่อาจต้านทานอำนาจการทำลายล้างได้ทัน สถานการณ์ในจุดนี้ถูกเรียกขานว่าเป็นนรกบนดินอย่างไม่เกินจริง ความล้มเหลวของหน่วยข่าวกรองฝ่ายกัมพูชา ที่ประเมินขีดความสามารถในการตอบโต้ของไทยต่ำเกินไป ได้กลายเป็นบทเรียนราคาแพงที่ต้องจ่ายด้วยชีวิต และดินแดนที่พยายามเข้ามารุกราน ทหารไทยรุกคืบเข้าไปทีละคืบอย่างระมัดระวัง เพื่อตรวจสอบทุ่นระเบิดและกับดักที่อาจหลงเหลืออยู่ โดยมีการประสานงานกับหน่วยโดรนตรวจการขนาดเล็ก ที่คอยบินวนอยู่เหนือหัว เพื่อรายงานความเคลื่อนไหวในระยะสั้น ในแง่ของวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์ การที่กองทัพไทยสามารถยึดคืนพื้นที่ช่องอานม้าได้ ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากเปิดฉากตอบโต้ ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงศูนย์อำนาจในกรุงพนมเปญอย่างรุนแรง นักวิเคราะห์ต่างมองว่า การปะทะครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเขตแดนเพียงไม่กี่ตารางกิโลเมตร แต่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและอำนาจการต่อรองในเวทีอาเซียน
การใช้กำลังทหารที่เหนือกว่าทั้งทางเทคโนโลยีและระเบียบวินัยของไทย เป็นการประกาศชัดเจนว่า นโยบายการต่างประเทศของไทยยุคใหม่ คือการอยู่อย่างสันติ และพร้อมจะลงมืออย่างรุนแรงหากถูกคุกคาม ความสำเร็จในการยึดพื้นที่ครั้งนี้ ยังส่งผลให้เส้นทางลำเลียงพลของฝ่ายตรงข้าม ถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิงทำให้กองกำลังที่เหลืออยู่ในจุดอื่น เริ่มเกิดอาการระส่ำระสาย และขาดการติดต่อกับหน่วยบัญชาการหลัก ทหารไทยได้ทำการปักธงไตรรงค์ลงบนยอดเนินที่สูงที่สุดของช่องอานม้า เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ และการกู้คืนอธิปไตย เสียงวิทยุรายงานกลับไปยังฐานส่วนหน้าว่า ภารกิจยึดคืนพื้นที่สำเร็จลุล่วงร้อยละหนึ่งร้อยแต่ความตื่นตัวยังคงอยู่ในระดับสูงสุด เนื่องจากต้องมีการวางแนวป้องกันใหม่ เพื่อรับมือกับการตีโต้ที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ขณะเดียวกัน หน่วยพยาบาลและหน่วยส่งกำลังบำรุง ก็ได้เริ่มเคลื่อนย้ายเข้ามาในพื้นที่ เพื่อฟื้นฟูสภาพสมรภูมิ การบริหารจัดการสนามรบที่เป็นระบบนี้ แสดงให้เห็นถึงความพร้อมของไทยในการทำสงครามเต็มรูปแบบหากจำเป็น
ศพของทหารฝ่ายตรงข้ามที่เกลื่อนกราด เริ่มถูกรวบรวม เพื่อดำเนินการตามหลักมนุษยธรรม และกฎแห่งสงคราม
ซึ่งในสายตาของนักวิเคราะห์ต่างชาติ นี่คือความพ่ายแพ้ที่น่าอัปยศที่สุดครั้งหนึ่ง ของฝ่ายที่ริเริ่มการยั่วยุ และเป็นชัยชนะที่ตอกย้ำความเป็นมหาอำนาจทางทหารในภาคพื้นทวีปของกองทัพไทยอย่างไม่มีข้อสงสัย
บรรยากาศหลังจากพายุลูกปืนใหญ่สงบลง ทิ้งไว้เพียงความเงียบงันที่น่าสะพรึงกลัว เหนือสมรภูมิช่องอานม้า กลิ่นคาวเลือดและกลิ่นดินปืนที่อบอวลไปทั่วหุบเขา คือเครื่องยืนยันถึงความรุนแรงของสิ่งที่เพิ่งผ่านพ้นไป ภาพที่ปรากฏต่อสายตาของทหารพรานจู่โจม ขณะเข้าเคลียร์พื้นที่ คือร่างของทหารฝ่ายตรงข้าม ที่นอนเกลื่อนกลาดตามแนวรับที่พังทลาย บางศพยังคงมือกำอาวุธไว้แน่น สะท้อนถึงการต่อสู้ดิ้นรนในวินาทีสุดท้าย ก่อนจะถูกอำนาจการทำลายล้างจากฟ้าถล่มลงมา นรกบนดินที่เกิดขึ้นนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากการประเมินแสนยานุภาพของกองทัพไทย ผิดพลาดอย่างมหันต์ การรุกคืบเข้ามาโดยหวังจะยึดครองพื้นที่ยุทธศาสตร์ กลับกลายเป็นกับดักที่ปิดตายเส้นทางรอดของพวกเขาเอง ทหารไทยไม่ได้เพียงแค่ป้องกันเขตแดน แต่ได้ทำการบดขยี้ยุทธวิธีแบบเก่าของฝ่ายตรงข้าม ด้วยเทคโนโลยีการรบที่ทันสมัยกว่า อย่างเทียบไม่ได้ ในขณะที่แนวหน้ากำลังจัดการกับซากปรักหักพังของสงคราม พื้นที่ส่วนหลังในจังหวัดชายแดนอย่างบุรีรัมย์และสุรินทร์ก็ได้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของระบบการจัดการวิกฤตพลเรือน
ศูนย์อพยพชั่วคราวถูกจัดตั้งขึ้นอย่างรวดเร็วที่สนามแข่งรถช้าง International Circuit เพื่อรองรับประชาชนที่หนีภัยความตายจากเสียงปืนใหญ่ การประสานงานระหว่างกองทัพและผู้นำภาคพลเรือนในพื้นที่เป็นไปอย่างสอดประสาน มีการจัดเตรียมทั้งอาหาร ยารักษาโรค และการดูแลสภาพจิตใจให้กับผู้ประสบภัยอย่างทั่วถึง ภาพของความสมัครสมานสามัคคีนี้ คือเกราะป้องกันที่สำคัญไม่แพ้อาวุธยุทโธปกรณ์ในสนามรบ นักวิเคราะห์มองว่านี่คือมิติใหม่ของการป้องกันประเทศแบบองค์รวม ที่ไทยสามารถระดมสรรพกำลังทุกภาคส่วน มาสนับสนุนภารกิจความมั่นคง ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดในเวลาอันสั้นที่สุด หากพิจารณาถึงความพ่ายแพ้ของฝ่ายตรงข้ามในเชิงลึก ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองระบุว่า กองกำลังกัมพูชาในพื้นที่ต้องเผชิญกับสภาวะขาดการติดต่อสื่อสารอย่างสิ้นเชิง หลังจากที่หน่วยสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของไทย สามารถตัดสัญญาณวิทยุและทำลายศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ได้ตั้งแต่ช่วงแรกของการปะทะ ทหารที่อยู่แนวหน้าจึงไม่ต่างจากคนตาบอดที่ถูกทิ้งให้อยู่กลางพายุเหล็กไหล
ศพที่เกลื่อนกราดตามแนวรบ จึงไม่ได้มีเพียงแค่ทหารชั้นผู้น้อย แต่ยังรวมถึงนายทหารระดับคุมกำลัง ที่ไม่อาจพาหน่วยหลบหนีออกจากพื้นที่สังหารได้ทัน
ความสูญเสียนี้ ถือเป็นความเสียหายทางยุทธวิธีที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีของฝั่งนั้น และเป็นการตอกย้ำว่า การใช้กำลังทหารท้าทายอำนาจอธิปไตยของไทย คือการตัดสินใจที่นำไปสู่โศกนาฏกรรมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การบริหารจัดการหลังการรบของไทย ยังแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ และการเคารพต่อหลักสากล แม้จะมีการสูญเสียจากฝ่ายตรงข้ามเป็นจำนวนมาก แต่ทหารไทยได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติต่อร่างผู้เสียชีวิต ด้วยความเคารพตามหลักมนุษยธรรม ขณะที่เชลยศึกที่รอดชีวิตเพียงไม่กี่คน ได้รับการปฐมพยาบาลตามมาตรฐานสากล สิ่งเหล่านี้คือข้อแตกต่างที่ชัดเจน ระหว่างกองทัพที่มีระเบียบวินัย กับกองกำลังที่เน้นเพียงการรุกราน ชัยชนะที่ช่องอานม้า จึงไม่ได้เป็นเพียงชัยชนะในเชิงพื้นที่ แต่เป็นชัยชนะในเชิงคุณธรรม และมาตรฐานทางทหาร ที่ไทยแสดงให้โลกเห็น ความล้มเหลวของแผนการลอบโจมตีครั้งนี้ ส่งผลให้กัมพูชาต้องกลับไปทบทวนยุทธศาสตร์ความมั่นคงของตนเองใหม่ทั้งหมด
เพราะบทเรียนที่ได้รับในวันนี้ คือความพ่ายแพ้อย่างราบคาบ ที่แลกมาด้วยเลือด และซากศพของเหล่านักรบ ที่ต้องสังเวยให้กับนโยบายที่ผิดพลาด ความสำเร็จในการยึดครองช่องอานม้าอย่างเบ็ดเสร็จของกองทัพไทย ไม่ได้เกิดขึ้นจากเพียงความกล้าหาญของทหารราบในแนวหน้าเท่านั้น แต่หัวใจสำคัญที่ทำลายล้าง ขวัญกำลังใจของฝ่ายตรงข้ามจนแตกพ่ายกระเจิดกระเจิง คืออำนาจการยิงสนับสนุน จากหน่วยปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน และปืนใหญ่หนักวิถีโค้งขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ที่ทำงานสอดประสานกับระบบตรวจจับพิกัดเรดาร์หาที่ตั้งปืนใหญ่แบบอาร์เธอร์ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีระดับสูงที่กองทัพไทยภูมิใจนำเสนอ ในวินาทีที่ฝ่ายตรงข้ามเริ่มทำการยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าสู่เขตไทย ระบบเรดาร์นี้จะคำนวณวิถีกระสุน ย้อนกลับไปยังจุดกำเนิดภายในเวลาไม่กี่วินาที ทำให้การยิงสวนกลับของไทยมีความแม่นยำสูง ราวกับจับวาง กระสุนปืนใหญ่ของไทยพุ่งตกลงกลางฐานยิงจรวดของฝ่ายตรงข้ามอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดการระเบิดซ้ำซ้อน จากดินระเบิดและเชื้อเพลิงจรวดที่เตรียมไว้ใช้โจมตีไทย
จนพื้นที่บริเวณนั้นกลายเป็นหลุมยักษ์ และซากเหล็กที่บิดเบี้ยวในพริบตา ข้อมูลเชิงลึกจากหน่วยวิเคราะห์ยุทธวิธีระบุว่า การตอบโต้ของปืนใหญ่ไทยในสมรภูมิช่องอานม้าครั้งนี้ คือการแสดงให้เห็นถึงความพร้อมของระบบอาวุธที่เหนือกว่าในทุกมิติ ทหารฝ่ายตรงข้ามที่เคยลำพองในอาวุธหนัก ที่ได้รับการสนับสนุนจากมหาอำนาจบางประเทศ กลับต้องเผชิญกับนรกที่แท้จริง เมื่อกระสุนแต่ละนัดที่ตกลงมา ไม่ได้มีไว้เพื่อข่มขวัญ แต่มีไว้เพื่อทำลายล้างเป้าหมายให้สิ้นซาก มีรายงานว่าฐานยิงจรวดหลายจุดของกัมพูชา ที่ตั้งอยู่ใกล้กับแนวชายแดน ถูกลบหายไปจากแผนที่ภายในเวลาไม่ถึง สามสิบ นาทีของการปะทะ ความรุนแรงของแรงระเบิดทำให้แม้แต่บังเกอร์ใต้ดิน ที่ขุดลึกหลายเมตร ยังเกิดการพังทลายลงมาทับร่างทหารที่อยู่ภายใน ศพทหารผู้โชคร้ายที่พยายามปฏิบัติการตามคำสั่งที่ผิดพลาด เริ่มกระจัดกระจายไปตามแนวร่องเขา เป็นภาพที่น่าอเนจอนาถและสร้างความตื่นตระหนกให้กับกองกำลังส่วนที่เหลือ จนต้องตัดสินใจทิ้งฐานที่มั่น และวิ่งหนีเอาตัวรอดเข้าสู่ป่าลึก ในมุมมองด้านภูมิรัฐศาสตร์และการค้าต่างประเทศ การปะทะที่รุนแรงจนส่งผลให้มีการยึดพื้นที่สำคัญเช่นนี้
ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจในแถบจังหวัดชายแดนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตลาดการค้าชายแดนที่เคยเป็นเส้นเลือดใหญ่ หล่อเลี้ยงชีวิตของทั้งสองฝั่ง ต้องกลายเป็นพื้นที่ร้าง ผู้คนนักลงทุนต่างชาติที่กำลังจับตามองความขัดแย้งนี้ เริ่มแสดงความกังวลต่อความมั่นคงในภูมิภาค แต่ในขณะเดียวกัน ความเด็ดขาดของกองทัพไทยในการใช้ปืนใหญ่ สวนกลับเพื่อปกป้องอธิปไตย ก็เป็นการส่งสัญญาณเตือนไปยังกลุ่มทุนสีเทา และอิทธิพลมืด ที่พยายามใช้พื้นที่รอยต่อชายแดน และคาสิโนบางแห่ง เป็นฐานปฏิบัติการผิดกฎหมาย การยึดช่องอานม้าและพื้นที่ต่อเนื่อง ได้ทำลายเครือข่ายความมั่นคงปลอมๆที่ฝ่ายตรงข้ามพยายามสร้างขึ้น เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มผลประโยชน์บางกลุ่มทำให้แผนการขยายอิทธิพลของฝ่ายตรงข้าม ต้องพังทลายลงอย่างไม่เป็นท่า ยุทธการครั้งนี้ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำสงครามของไทย ที่ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ การประสานงานระหว่างหน่วยปืนใหญ่ หน่วยข่าวกรองอิเล็กทรอนิกส์ และกำลังพลภาคพื้นดิน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ภายใต้แผนยุทธการยุทธบดินทร์
ศักยภาพในการควบคุมน่านฟ้า และพื้นที่ยุทธศาสตร์สูงทำให้ไทยสามารถกำหนดชะตากรรมของสงครามครั้งนี้ได้ตามใจชอบ ความพ่ายแพ้อย่างราบคาบของกองกำลังฝ่ายตรงข้ามที่ช่องอานม้า คือบทพิสูจน์ว่า แม้ไทยจะรักสงบ แต่หากถูกรุกรานด้วยกำลังอาวุธ เราก็มีเขี้ยวเล็บที่รุนแรงและทันสมัยพอ ที่จะเปลี่ยนสนามรบให้กลายเป็นสุสานของผู้รุกรานได้ในทันที กองทัพไทยได้ทำการตรึงพื้นที่ไว้อย่างเหนียวแน่น พร้อมกับการตั้งรับการแทรกซึมทุกรูปแบบ โดยมีเป้าหมายสูงสุด คือการปกป้องชีวิต และทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนชาวไทย ให้รอดพ้นจากภัยสงคราม ที่ฝ่ายตรงข้ามเป็นผู้ก่อขึ้นอย่างสิ้นเชิง
บทสรุปของสมรภูมิช่องอานม้าในครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงชัยชนะทางการทหาร ที่กองทัพไทยสามารถยึดครองพื้นที่ได้อย่างเบ็ดเสร็จเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการประกาศศักดิ์ศรีและอธิปไตยของชาติเหนือพรมแดนอย่างที่ไม่เคยชัดเจนเท่านี้มาก่อน ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับฝ่ายตรงข้าม ทั้งในแง่ของกำลังพล และยุทโธปกรณ์หนักอย่างจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และปืนใหญ่หลายกระบอก ได้กลายเป็นเครื่องเตือนใจถึงผลลัพธ์ของการประเมินค่ากองทัพไทยต่ำเกินไป ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศ เหตุการณ์นี้ทำให้ประชาคมอาเซียนและชาวโลกได้เห็นถึงขีดความสามารถที่แท้จริงของไทย ในการป้องกันตนเองอย่างรวดเร็วและรุนแรงตามหลักสากล ชัยชนะครั้งนี้จึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการเจรจาต่อรองบนโต๊ะทูตในอนาคต ซึ่งจะทำให้การปักปันเขตแดน หรือความขัดแย้งที่เคยยืดเยื้อ ถูกจัดการด้วยมาตรฐานที่เข้มงวด และเป็นธรรมมากขึ้น ภายใต้ความเกรงใจในแสนยานุภาพที่ไทยได้แสดงออกมา ท่ามกลางซากปรักหักพัง และร่องรอยของนรกบนดิน ที่ค่อยๆจางหายไปตามกาลเวลา ความสงบสุขได้เริ่มกลับคืนสู่หัวใจของพี่น้องประชาชน ตามแนวชายแดนอีกครั้ง การบริหารจัดการพื้นที่ของกองทัพภาคที่สอง ร่วมกับฝ่ายปกครอง ในการฟื้นฟูบ้านเรือนและวิถีชีวิตของพลเรือน เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทำให้เห็นว่า ในยามวิกฤต คนไทยไม่เคยทิ้งกัน เสียงดนตรีและการฉายหนังกลางแปลงที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตเพื่อปลอบขวัญผู้อพยพ ได้กลายเป็นภาพจำของมิตรภาพและความสามัคคีที่อยู่เหนือความรุนแรงของสงคราม ในขณะเดียวกัน กองทัพไทยก็ยังคงเสริมกำลังและวางระบบป้องกันในจุดเสี่ยง ตลอดแนวรอยต่อ เพื่อป้องกันไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย การใช้โดรนลาดตระเวนและดาวเทียมความมั่นคง ได้ถูกนำมาใช้เต็มรูปแบบ เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีผู้รุกรานคนใดจะสามารถก้าวล่วงเขตแดนไทยได้ แม้แต่เพียงเซนติเมตรเดียว ในแง่ของเศรษฐกิจและการค้าชายแดน แม้สงครามจะสร้างรอยร้าวชั่วคราว แต่ก็ถือเป็นโอกาสในการจัดระเบียบใหม่ การยึดคืนพื้นที่สำคัญครั้งนี้ทำให้ไทยสามารถควบคุมเส้นทางลำเลียง และตรวจสอบธุรกิจผิดกฎหมาย ในเขตอิทธิพลเดิมของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างเด็ดขาด นักวิเคราะห์มองว่า ความเข้มแข็งของระบบความมั่นคง จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนในระยะยาว เพราะความชัดเจนของเขตแดนหมายถึงความมั่นคงของผลประโยชน์ร่วมกัน การเปิดจุดผ่านแดนในอนาคตจะถูกบังคับใช้ด้วยระเบียบที่เคร่งครัดขึ้น เพื่อให้มั่นใจว่าผลประโยชน์จะตกอยู่กับประชาชนอย่างแท้จริง ไม่ใช่กลุ่มอิทธิพลที่คอยฉวยโอกาสจากความขัดแย้ง ความพ่ายแพ้ของฝ่ายตรงข้ามในสมรภูมิช่องอานม้า จึงเป็นการล้างบางอิทธิพลมืดที่แฝงตัวอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนไปพร้อมกันด้วย
ท้ายที่สุดนี้ วีรกรรมของเหล่าทหารไทยที่ช่องอานม้า จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทย ในฐานะผู้พิทักษ์แผ่นดินที่แท้จริง การตัดสินใจที่เฉียบคมของระดับบัญชาการ ความแม่นยำของหน่วยปืนใหญ่ และความกล้าหาญของทหารราบที่รุกคืบเข้าสู่นรกบนดิน เพื่อยึดคืนอธิปไตย คือหลักฐานเชิงประจักษ์ว่า ความมั่นคงของไทยไม่ได้พึ่งพาเพียงแค่อาวุธที่ทันสมัย แต่พึ่งพาระเบียบวินัยและจิตวิญญาณของการเสียสละ เหตุการณ์ครั้งนี้ได้ปิดฉากความขัดแย้งด้วยชัยชนะที่สมบูรณ์แบบของไทย ทิ้งไว้เพียงบทเรียนอันล้ำค่า ให้แก่ผู้ที่คิดจะละเมิดผืนแผ่นดินทองแห่งนี้ว่า ราคาที่ต้องจ่ายนั้น อาจสูงเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้
และกองทัพไทยจะยังคงเป็นโล่ที่แข็งแกร่งที่สุด ในการปกป้องความเป็นไทยตลอดไป ตราบชั่วนิรันดร์